ตอนนี้น้องภูมิก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ เรามาดูกันว่า กล่องตัวต่อของน้องภูมิเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห มีตัวต่อใส่ถุงมาอย่างนี้นะครับ เฮ้ย ส่วนเซตนี้จะเป็นแบบพวกล้อนะ พวกล้อ อุ้ย มีให้มาต้อง3ถุงเลยนะครับ เนี่ย มีป่ะ โอ้โห มี4ถุงเลยเหรอ
ใช่
หมดยัง โอ้ยยังไม่หมดเลยอ่ะ โอ้โห5ถุงเลยครับ ท่านผู้ชม โอ้โห เยอะมากครับ นี่นะครับ โอ้โห ให้มาตั้ง5ถุงเลยนะครับ อ๋อ แต่ละเซตน่าจะเป็นตัวต่อของ แบบที่ให้มาแน่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองมาดูว่า มีแบบไหนกันบ้างนะครับ นี่ โอ้ นี่นะครับ ให้มาถึง5ถุงเลยนะ โอเค นี่ข้างในก็ ดูนะครับ ข้างๆกล่องเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างให้ดูนะ ต่อเป็นหุ่นยนต์
ตัวไปได้อ่ะ
ใช่
ตัวไปตัวได้
ต่อเป็นอะไรได้บ้างครับ
ถึงรถอ่ะ
ต่อเป็นรถแบบนี้ก็ได้นะ นี่ แล้วก็ต่อเป็นไดโนเสาร์ก็มีนะคะเนี่ย โอ้ เป็นได้หลายอย่างนะ โอ้โห นี่เป็นหุ่นยนต์
หนู แขกคุณกันได้
นี่เป็นไดโนเสาร์ครับ
หนู
อะไรครับ
แขกคุณกันได้
น้องภูมิบอกว่าให้แกะดูกันเลย เราแกะทีละถุงไหม
ใช่
เดี๋ยวเราลองแกะดูกันเลยนะครับ
มั่งดีก็เจ๊
เดี๋ยวน้องภูมิแกะแล้วครับ ลองเทออกมาดูสิ อ๋อ
นี่
จะเทใส่กล่องด้วยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ต้องหยิบตรงนี้ออกเลยครับ ออกไหมโอ้ทำไมมันแน่นเลยอ่ะ
ไม่รู้ เหนื่อยยิ่งเลย ไปที่
น้องภูมิแกะเลยครับ ถุงนั้นที่แกะแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวเราแกะใส่กล่องเลยนะครับ เอาถุงเทเลย โอ้ มีล้อรถด้วยไหม โอเค เทเลยครับ โอเค น้องภูมิที่เหลือเทใส่ลังให้หมดเลยครับ นี่ใส่ถังให้หมดเลยที่เหลือ เทเลยครับ โอ้โห คราวนี้น้องภูมิก็จะมีตัวต่อเยอะเลยนะครับ เทเลยครับ นี่ จะเต็มถังหรือเปล่านะครับ เก็บขยะด้วยนะครับเนี่ย โอเค อันนึงเทเลยครับ เรียบร้อย แล้วก็นี่นะครับ
มีรถด้วยอ่ะ
ของเล่นที่ซื้อมาก็มีเท่านี้นะครับ
มีรถด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นรถเหรอ ก็ EP ต่อไปเดี๋ยวน้องภูมิจะมาต่อให้ดูนะว่าต่ออะไรได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้น้องภูมิขอตัวเล่นตัวต่อก่อนนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย อุ้ยมีเสียงเครื่องบินมา
ตายด้วย
ฮะ
ตาย